คือ อ่ะ
อ่า
ได้ไหม
โอเค
โอเค อ่ะ
มันหายได้ไงคะพี่เปิ้ล
แต่คือเราพูดเหมือนกันเราทราบว่าเขาคือใครที่เอาไป
เรื่องแบบนี้เราไม่อยากให้มันเกิดเอาตรงเลย ถ้าอยากรู้ว่ามันหายไปยังไงคนใครขับใครที่บอกขับรถไอ้บอมใช่ไหมบอมอ่ะ ไหนบอมมาเล่าดิบอมมาเล่า ของในรถมันหายไปได้ยังไงไหนมาเล่าเถิบเข้ามา
อันนี้คือใครคะ
อันนี้คือเป็นคนขับรถ
คนขับรถ
แล้วก็ช่วยขายด้วยอ่ะ
อ่า
ของมันหาย อะไรหาย แกง
ใช่ครับเป็นแกงครับ
เออ
คือสินค้าของเราที่เราเก็บสต็อกไว้อะครับ
อืม
ครับคือซึ่งสินค้าของเราอยู่ จะเรียกไงอะคือผมมาเก็บแยกสินค้าไว้ เป็นส่วนๆครับ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็ในส่วนที่เก็บแยกไว้อะครับซึ่ง เป็นส่วนที่เราจะเพื่อนำไว้ขาย
ค่ะ
ครับสินค้าในตัวนั้นน่ะคือ
อืม
เราก็ไม่ได้สนใจในมุมนั้นแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ใช่เพราะซึ่งเราคิดว่ามันปลอดภัยแล้วอยู่บนรถ ครับแล้วซึ่ง ตอนที่เก็บแยกไว้เนี่ย พนักงานที่เป็นพนักงาน ฝ่ายสต็อกเนี่ยครับ ก็คือได้ออกจากตรงนั้นไปหมดแล้ว
อ่า
ครับแล้วก็ ไม่ได้สนใจในมุมนั้นแล้วอะครับใช่ไปสนใจอีกมุมหนึ่งอยู่ใช่แล้ว
ค่ะ อ่า
หลังจากนั้นก็คือ เราไม่แน่ใจว่าของมัน ไปในรูปแบบไหนหรืออะไรยังไงประมาณเนี้ยครับ
อ่า
แล้วสต็อกหายถูกไหม
ใช่ครับ
หายไปเยอะไหม
เยอะครับ เยอะ
เยอะนะ
ใช่ครับเยอะ
แล้วตรงนั้น
รวมๆนี่เป็นแสนนะ
เป็นแสนได้ครับ
เป็นแสน
ตอนนั้นไม่มีคนอยู่เลยอะ มันจะพอจะสืบทราบถามได้ว่าแบบ
แล้ว
มันหายไปได้ยังไงหรือมันแบบมีใครเห็นอะไรไหมผิดปกติ
สุด คือในความผิดปกติคือแต่ละคนก็จะบอกไม่เห็นอย่างเงี้ยใช่
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหตุการณ์
มันมีกล้องวงจรปิดอะไรตรง
ซึ่งตรงนั้นสอบถามแล้วครับ
แล้ว
สอบถามแล้วแล้วก็ปรากฏว่าเขาก็แจ้งมาว่ากล้องกล้องไม่มีบางคนก็บอกว่ากล้องเสียอย่างเงี้ย
เอ๊ะเราส่วนตัวเราสงสัยไหมมันหายไปได้ยังไงมันไม่ใช่ อะไรที่จะหยิบจับไปได้ง่ายๆมันต้องมีการวางแผนมันต้องมีการ
สงสัยไหม ก็ ใช่ครับ
มีพรรคมีพวกในการทำคนเดียวก็น่าจะไม่ได้ด้วย
ใช่ครับก็มีสงสัยแต่ ในข้อสงสัยนั้นคือเราไม่ได้มีหลักฐานบ่งบอกแบบชัดเจนครับ
อ่า แล้วเปิ้ลมันแบบ
ก็
ไหมคะมันแบบ
คือบอมอันนี้บอมเขาเป็นคนขับรถไงแล้วก็ดูแลพวกสินค้าสต็อกนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอมเขาจะใกล้ชิด สินค้ามากที่สุด
อ่า
ของหายไปเป็นแสนเลย
เป็นแสนเป็นแสน ครับ
ตอน
จำนวนเยอะด้วย
อันนี้คือครั้งแรกไหมที่แบบ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
หลายจังหวัดปะ
คือถามว่าครั้งแรกไหมมันไม่ใช่ครั้งแรกครับซึ่งมันมีครั้งก่อนๆด้วยแต่ซึ่งครั้งก่อนๆอะคือจำนวนมันไม่ได้เยอะครับ
ไม่ได้เยอะ
ใช่มันอาจจะแบบว่า
หลายครั้งเพราะเวลาเราไปขายเราก็จะไปขายในเซ็นทรัลหาดใหญ่เซ็นทรัลนครศรีเซ็นทรัลภูเก็ตเซ็นทรัลตามห้างต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทยอยหายไปทีละเล็กทีละน้อย
ครับ ใช่ครับ
ก็หลายแสน
ใช่
เอ๊ะลักษณะตู้มันเป็นลักษณะรถเป็นยังไงอะ
เป็นรถตู้ปกติครับ
เป็นรถตู้
รถตู้ปกติ
ใช่
หายไปไหนไม่รู้เลย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วยังไงของก็คืออยู่ในรถตู้
ใช่ครับ
แสดงว่ามันก็คือเกิดจากจุดที่
ถ้า
drop ของที่เวลาพ่อค้าแม่ค้าเขาจะเข้าไปจอด
มารับ
ใช่ครับ
ลานจอดรถ
ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาของฝั่งร้านเราร้านเดียวร้านอื่นก็อาจจะเจอแบบเราแต่ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะไป
รถมันล็อกไม่ได้อะคะหรือยังไง
คือในจุดๆนั้นน่ะครับคือความบกพร่องของแต่ละคนมัน มีครับแล้วซึ่ง ในส่วนของผมอะคือตอนนั้นน่ะในร่วมในส่วนของงานด้วยในส่วนของลูกค้าด้วยเราก็ต้องเลือกฝั่งลูกค้าก่อน
ไปดูลูกค้าก่อนเนี้ยเหรอ่
ใช
แล้วลูกค้าตอนนั้นที่ต้องไปเลยด่วนจีเลยเพราะอะไรอะคะเราต้องไปดูอะไรพอไม่พอก็เลยต้องรีบไปพุ่งไปตรงนู้นก่อนแล้วก็ทิ้งหม้อไว้
ของไม่พอครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วที่หายหลายครั้งเรามีเช็คว่าใครเอาไปหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไง
คือในกรณีที่หายอะครับก็มีการ recheck ก่อนประมาณรอบถึง2รอบครับหลังจากนั้นเราก็จะไล่ตั้งแต่ต้นขั้วลงมาถึงข้างล่างครับ
อืม
ใช่แล้วก็จะไปจับจุดต้นทางที่ส่งมาซึ่ง
หลายครั้งแล้วเราทราบไหมว่ามันเป็นหรือมันจะสงสัยใครไปหรืออะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าสงสัยใคร
ถามว่าถ้าน่าสงสัย
ที่สุด
ถ้าน่าสงสัยใช่ไหมครับถ้าในส่วนของผมผมก็จะคิดว่าเป็น อาจจะเป็นคนแถวนั้นหรืออาจจะเป็น คนที่รู้ว่าเรามีความเคลื่อนไหวยังไงตั้งแต่วันแรกเงี้ยครับ
คิดว่าเป็นคนใกล้ตัวเราไหมครับเพราะว่าตามเราไปเกือบทุกจังหวัดเลยแบบเนี้ย
เพราะมันหลายที่
หรือคิดว่าเป็นคนในองค์กร
ไม่
อดีตอะไรอย่างเงี้ย อดีตที่เคยทำงานกับพวกพี่แล้วรู้ว่ารถตู้จะต้องไปจอดตรงไหน drop ของตรงยังไงวิธีการเอาของ
เพราะเหมือนเขารู้ความเคลื่อนไหวต้องเป็นคนในหรือเปล่า
บอมเขาเพิ่งมาทำได้กี่เดือน
ผมไม่แน่ใจผมมาทำได้ประมาณ6เดือน
6 เดือน
ใช่
แล้วก่อนหน้านั้นมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับพี่เปิ้ล
ไม่มี
เราสงสัยคนในหรือยังไงไหมครับ
ถ้าในสำหรับตัวผมผมไม่ได้สงสัยคนไหน ผมจะสงสัยเป็นจำพวกที่แบบว่า ถ้า ในส่วนของผมเองผมจะสงสัยเป็นเกี่ยวกับพวกแบบ พวกที่ดูแลในยามกลางคืนอย่างเงี้ยครับหรือว่าพวกที่รู้ความเคลื่อนไหวในตอนช่วงเช้าที่เราเข้าหรือว่าจะเป็นเวลาที่เราเอาของขึ้น หน้าบูธครับ
เขายกไปทั้งหมดกี่ชิ้น
โหเป็นแสนนี่ก็
มันน่าจะกี่ชิ้นนะคะพี่ต้น
เป็นแสนนี่ก็น่าจะ
ประมาณกี่ถุงได้ครับ
หลัก
กี่หม้อกัน
สอง สองห้าสิบ น่าจะประมาณ200 300 200-300หม้อเป็นหลายร้อยหม้อ
มันต้องใช้เวลาขนนะคะถ้า200-300 หม้อ่
หลายร้อยหม้อ แล้วไม รู้กี่แสนด้วยนะ
อย่างพี่เปิ้ลแพ็คไม่ใช่แพ็คใส่ถุงซีลแล้วก็ใส่ในถุงโฟมป่ะ
ไม่รู้มัน
คือใช่ไหม
คือ
หายไปแบบ
สต็อก
มันจะเป็นประมาณนั้นแต่คือการที่สินค้าถึงเราแล้วนะครับเราจะต้องทำการแกะครับ
เออ
อ่า
แกะเพื่อนับ
แล้วบอมไม่สงสัยใครเลยอ่ะ
ตัวผมเองผมคือผมไม่ได้แบบว่าไอ้นี่กับใครด้วยประมาณว่าผมไม่ได้แบบว่า
อ่ะ
ไม่ได้สงสัยใครแล้วก็ไม่ได้ มันมีข้อสงสัยอะครับแต่ซึ่งเราไม่ได้ไป
มีหลักฐานอย่างนี้เหรอ
ใช่พุ่งประเด็นไปหาเขาเลยประมาณเนี้ยครับ
เอางี้จุดนั้นมันเงียบสงัดมันแบบมันไม่มันยังไงบ้างอ่ะ
มันเป็นช่วงเวลาครับแล้วแต่เวลาถ้าเป็นเวลา มันจะเป็นช่วงเวลาครับระหว่างคนเดินเงียบ
อ่า
กับไม่มีคนเฝ้าเลย
ตอนนั้นกี่ทุ่มอ่ะตอนกี่โมง
คือหลายครั้งอะเนาะ
มันหลายครั้งอะครับใช่มันหลายครั้งมันช่วงเวลาเราจะกำหนดไม่ได้เลยเพราะว่า
แปลว่าเขาสามารถขโมยได้หลายรอบมาก
ใช่ครับเพราะว่าสินค้าของแต่ละคนอะครับถ้าถึงเวลา
ขโมยได้หลาย ช่วงเวลาด้วย
ทุกคนจะไม่ได้อยู่ตรงจุด drop ครับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนจะไม่ได้อยู่จุด drop
คือในรถในขนส่งมีเราคนเดียวเลย
ขนส่งอ่ะใช่ครับที่ถ้าในทีมจะเป็นผม
อุ๊ยแต่มันต้องใช้เวลาในการขนค่อนข้างนานแสดงว่าตัวเราก็ไม่ได้อยู่กับรถเป็นเวลานานเช่นกัน
ขนไง
เพราะว่าถ้าผมขึ้นหน้าบูธทีก็จะอยู่หน้าบูธประมาณ ของเกือบหมดอะครับถ้าหน้าบูธเหลืออย่างละ3อย่างละ2นี่ก็ผมถึงจะลงอย่างเงี้ย
เพื่อหลังจากนี้มันต้องมีเพิ่มคนเพื่อดู
เขา
ทำบ่อยเลยอะจริงๆแล้วคือน่าจะ หายบ่อยแบบนี้บ่อย
รถไม่มี
บอมไม่รู้จริงๆเลยว่าใคร
ใช่
รถไม่มีกล้องอะไรเลยเหรอ
แอนแอนแอน ขอนี่หน่อย อันนี้เป็น ใบโอนเงินเนาะ
ค่ะ
โอนให้อันนี้ชื่อใคร
ชื่อผมครับ แต่อันนี้ผ
นี่คือใบสินค้านะ
ม ใช่อันนี้ผมยืนยันได้ครับว่าเกิดจากอะไรครับ
ของ
ตัวนี้นะครับพี่ที่ อ่า
70,000 บาทเลยนะ
พี่ที่
ทั้งหมด70,000 บาท
พี่ที่เนี่ยครับเขาติดต่อเข้ามาใช่ครับ
เป็นชื่อบอมหมด อืม
พี่เขาติดต่อเข้ามาหาผม
อืม
ซึ่งเงินตัวเนี้ยผมก็มีหลักฐานที่ว่าผมทำการจำแนกให้กับเขาด้วย ความหมายคือพี่เขามาซื้อที่ผมใช่ไหมครับแต่ผมไม่ได้เอาจากที่ที่เขามานะครับคือผมอะเอาเงินไปให้กับทางหน้าบูธใช่
แล้ว เอาเงินให้ทางหน้าบูธป่ะ
ใช่คือไอ้ตัวเนี้ยพี่เขาเหมือนกับว่าพี่เขาไม่ได้เอาเงินมาให้ทางผมเลย
แล้วทำไมเขาถึง แล้วทำไมให้เขาโอนเข้าหาเข้าบอม
แล้ว ผมอะมีหลักฐานผมบอกว่าผมอะ
ทำไมไม่ให้เขาโอนเข้าบริษัท
คืออย่างนี้ครับ
เพราะกฎของเราคือโอนเงินเข้าบริษัททั้งนั้น
ครับ
เท่านั้นใครที่ไกลก็ตาม
คือ
มันเหมือนมิจฉาชีพที่พี่ประกาศไปในสื่อบ่อยๆว่าให้โอนเข้าบริษัทมาดามอร่อยเท่านั้นถ้าโอนเข้าชื่อคนอื่นคนนั้นคือมิจฉาชีพ
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงครับ
ทำไมถ้าบอลไม่รู้เรื่องนี้เหรอ
ผมแจ้งเขาไปแล้วด้วยว่าไม่สามารถโอนเงินให้ผมได้ เคสนี้นะครับ
แล้วทำไมถึงโอน 70,000เลยนะ
แล้วเขาบอกว่า แล้วเขาบอกว่าพี่ฝากหน่อยแต่ตรงเคสเนี้ยผมก็มีหลักฐานที่ว่าผมเอาเงินไปให้หน้าบูธครับ
ให้หน้าบูธหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีเงินเข้าบริษัท
อืม
เอางี้
ครับ
คือพี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้เรายังไม่
ครับ
กล่าวหานะว่าบอม เป็นคนทำ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะให้บอมไปคุยกับพี่ตำรวจเอาละกัน
ได้ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นคดีอาญา เพราะว่ามันคือลักทรัพย์ ของบริษัท ของเจ้าของบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ย คือบอมคืออย่างนี้คือบอมต้องเข้าใจก่อนว่าบริษัทเราเรารักพนักงานทุกคน
ผม คุยกับเขาแล้ว ครับ
โบนัสก็ให้ เงินเดือนให้เงินพิเศษให้ ค่าล่วงเวลาทุกอย่างเราให้เราดูแลทุกคนอาหารการกินเราดูแลหมด
นี่ครับผมมีหลักฐานอยู่ครับว่าผมบอกเขาผมแจ้งเขาด้วยครับว่าไม่สามารถโอนให้ผมได้นะ
นะ คืออย่างนี้แล้วเดี๋ยวเอางี้ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาไปให้ตำรวจเขาดู
ครับได้ครับ
ถ้าเกิดตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีปัญหาเราก็จะสืบหาคนที่เอาเงินนั้นต่อไปนะ
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้บอลยังไม่ใช่เพียงแต่แค่ เงินที่โอนเนี่ย 70,000 มันเป็นชื่อบอล
ครับ
บอมซึ่ง เราไม่มีนโยบายที่จะให้โอนใครทั้งสิ้น
ครับ
นะ พวกเรารักบอมนะเว้ยเราดูแลบอมมาตลอดพวกพี่ดีกับบอมมาก
ครับ ผม คิดไว้แล้วว่ามันจะต้องมีปัญหาผมเลยไม่ลบแชทเขาเพราะว่าผมอะวันที่ผมบอกเขาไปอะ
แล้วยังมีอีกนะ
ไม่มีครับมีพี่คนนี้คนมีพี่คนนี้ครับที่เขาฝากผมมาแล้วผมก็เอาเงินตัวเนี้ยไปให้กับทางหน้าบูธด้วย
ไม่ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องหักหัวคิวพนักงานด้วยกันอะไรอีกนะเยอะแยะไปหมดไปเดี๋ยวบอม
ได้ครับ
เออ
ไปให้ความ
ขอถามมาสุดนิดนึงตอนเนี้ยให้ยืนยันความรู้สึกตัวเองหน่อยมั่นใจ
มั่นใจครับ
100%มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจ ผมมั่นใจครับเพราะว่าผมมาคุยกับเขาแล้วผมบอกว่าผมอะไม่สามารถโอนเงินให้ผมได้นะเขาก็แจ้งแล้วครับว่า
อ่า
พี่ฝากหน่อย
อืม
อันนี้เรื่องแรกครับ
อืม
ใช่แล้วผมก็เลยบอก
ถ้างั้นเดี๋ยวไปดู
แล้วโอนกลับให้พี่เปิ้ลให้บริษัทหรือยัง
คือในวันนั้นน่ะมันมีทั้งเงินสดด้วยมันมีทั้งเงินสดที่เขาฝากมาให้นะครับแล้วก็
พอเงินที่เขาโอนเข้าบัญชีอะ
แล้วโอนเข้าบริษัทหรือยัง
เป็น ผมเอาเงินสดให้กับทางบริษัทด้วยครับเพราะว่าวันนั้นน่ะที่ผมไป มันจะมีบิลออกมาให้เราเวลาเอาของอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะให้เด็กที่อยู่ข้างหน้าครับทำบิลมาให้
มันตั้งแต่เดือนธันวาแล้วเนาะ
ใช่ครับแล้วเขาก็ปริ้นบิลมาให้เรา
ตั้งแต่เดือนธันวาเราเดือน
แล้วเงินก้อนนี้โอนกลับไปบริษัทหรือยัง
ให้ครับ
โอนไปอันนี้เหรอโอนกลับไปแล้วเหรอคะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเงินที่
ไม่เอางี้ เอาอย่างนี้
ครับ
บอมอาจจะไม่ได้เป็นคนทำ
ค่ะ
นะเดี๋ยวไปให้ความที่ตำรวจก็แล้วกันเพียงแต่พี่สงสัยแค่
ได้ครับ
เรารู้อยู่แล้วว่าห้ามโอน ในชื่อพนักงานเพราะคนล่าสุด
ครับ
ที่เพิ่งออกไปจากบริษัทก็ทำวิธีนี้
ครับได้ครับอันนี้ผมก็กล้าโทรหาเขาด้วยเพราะว่า
เข้าใจป่ะ ทำวิธีนี้เพราะพี่
ผมก็ยืนยันกับเขาได้
มันเป็นกฎของบริษัทเลยว่าห้ามโอนแล้วคราวที่แล้วโอนก็โดนแบบนี้แล้วทุกวันนี้ ก็ยังไม่ใช้เงินคืนพี่เลยแล้วก็โทรมาขอบคุณพี่เปิ้ลกับจูนตลอด
อืม
ว่าเมตตาเขาไม่เคยทวง
ได้ครับเดี๋ยวผมขอ
แต่เราไปแสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับตำรวจเขาถ้ามันไม่ใช่
ได้ครับ ได้
นะ
ครับ
ก็ไปอธิบายว่าทำไมถึงโอนชื่อนี้
ได้ครับแล้วผมก็กล้าโทรหาเขาด้วยผมก็บอกเขาว่า
นะ แต่ถ้ามันใช่
ผมแจ้งกับเขาด้วยว่าผมอะ
แต่ถ้ามันใช่
ครับ
เราก็ต้อง รับ
ครับ
กรรม
ครับ
เนาะ
ได้ครับ
โอเคไหม บริษัทดีกับบอมเปล่า
ดีครับ
เออ เนาะโอเค
เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่เปิ้ลออกมาให้ข้อมูล
เดี๋ยวออกมาให้ตำรวจเขาสรุปเพราะต้องให้เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ให้ตำรวจ
อ่า
ตัดสินด้วยว่าให้เขาให้ตำรวจดูด้วยว่าอันเนี้ย มัน
อ่ะงั้นขอเบื้องต้นเมื่อกี้น้องบอกโอนคืนให้บริษัทแล้วมันมีเงินเข้าบริษัทหรือยังคะในส่วนนั้น
ถูกป่ะ นี่ไงเนี่ย
ก็เขาบอกไม่มี
ไม่มีไง ไม่มี เนี่ยไงทางทีมบอกไม่มีเอางี้ไปให้ตำรวจเขาดู
ได้ครับ
เพราะตรงนี้เราไม่โทษน้องเขาตอนนี้เอาแค่หลักฐานที่มีตรงนี้อยู่
ให้ไปพิสูจน์ก่อน
การตัดสินก็คือต้องไปให้ทางพิสูจน์ให้ตำรวจเขาอยู่ในขั้นตอนของการดูซึ่งบอมอาจจะไม่ผิดก็ได้แต่ถ้าบอมผิดบอมมันคือคดีอาญา
อ่า
ครับ
นะบอมนะ
ครับ
โอเค ไม่น่าเลยบอมเอ้ย
ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นไปได้เลยครับ
อุตส่าห์บอกทุกคนบอกบอมแม่งน่ารักนะฮะ ไป
เดี๋ยว
เอ้ยไปนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ลงมาเนาะ
เดี๋ยวมาสั่งอีกรอบนะคะเปิ้ล
เดี๋ยวลงมา ป่ะ เอ๊ะเอาอันนี้ไป